สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูมิ้นในสาระที่หนึ่ง ศาสนาของเรา บทที่สาม เรียนรู้แบบอย่างที่ดี หัวข้อที่ สามจุดหนึ่ง พระโสณโกฬิวิสะ พระโสณโกฬิวิสะ ท่านคือพุทธสาวก พุทธสาวกหมายถึงศิษย์ของพระพุทธเจ้าที่บวชในสมัยพุทธกาล ซึ่งเป็นผู้มีประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจที่สมควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชาวพุทธรุ่นหลัง ขอให้นักเรียนชมวิดีโอเรื่องพระโสณโกฬิวิสะ
พุทธสาวกสาวิกา เรื่อง พระโสณโกฬิวิสะ โสณโกฬิวิสะ ชีวิตของมนุษย์จะมีความเจริญรุ่งเรืองได้ ก็เพราะมีความขยันหมั่นเพียร เมื่อเพียรพยายามอย่างไม่ลดละแล้ว ก็ย่อมพบกับความสำเร็จสมหวังได้ แต่หากมีความเพียรพยายามมากเกินไป เกินความพอดีแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดความทุกข์ได้เช่นกัน เราจึงควรเดินตามทางสายกลาง มีความเพียรแบบพอดีพอดี การงานนั้นก็จะสำเร็จได้ตามเป้าหมาย เหมือนกับเรื่องราวชีวิตของชายหนุ่มลูกเศรษฐี ผู้มีชื่อว่าโสณโกฬิวิสะ เขาเป็นผู้มีความเพียรพยายามในการปฏิบัติธรรมมาก แต่มากเกินไปจนความพอดี เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้รู้ ท่านจึงตรัสเทศสอนให้โสนะเดินตามทางสายกลาง เมื่อเขาได้ทำตาม เขาจึงได้บรรลุธรรม เราไปติดตามเรื่องราวของโสณโกฬิวิสะกันนะคะ โสณโกฬิวิสะ เป็นบุตรชายคนเดียวของตระกูลเศรษฐีโกลิวิสะ ซึ่งเป็นเศรษฐีแห่งเมืองจำปาอยู่ในแคว้นอังคะ ตั้งแต่วันที่เขาลงมาเกิดในครรภ์ของแม่ ทรัพย์สมบัติจำนวนมากก็เกิดขึ้นแก่ท่านอุสภเศรษฐีผู้เป็นพ่ออยู่เสมอ จนกระทั่งวันที่เขาคลอดออกจากครรภ์ของแม่ ทารกน้อยก็มีผิวพรรณที่งดงามผุดผ่องเหมือนกับทองคำ ด้วยเหตุนี้เอง คุณพ่อจึงตั้งชื่อให้ว่าโสนะ ซึ่งแปลว่าทองคำ เมื่อรวมกับชื่อตระกูลโกลิวิสะแล้ว จึงกลายเป็นโสนะโกลิวิสะ โสณโกลิวิสะนั้นเป็นผู้ที่มีบุญมาก เขาเป็นสุขุมารชาติ ไม่เคยต้องทำงานหนักเลย เขาเป็นหนุ่มรูปงาม มีผิวพรรณที่ผุดผ่องเหมือนกับทองคำ มีสัมผัสผิวกายที่อ่อนนุ่ม เหมือนกับปุยสำลีที่ปั่นอย่างดีแล้วถึงหนึ่งร้อยครั้ง เมื่อเขาเติบโตขึ้น คุณพ่อคุณแม่ผู้เป็นเศรษฐีก็ได้สร้างปราสาทขึ้นสามหลัง เพื่อให้เขาได้พักอาศัยในสามฤดู และยังจัดหาหญิงสาวที่งดงามมาคอยบำรุงบำเรออยู่เป็นจำนวนมาก แม้แต่ข้าวที่โสนะได้รับประทานในแต่ละมื้อ ก็เป็นข้าวสาลีที่ได้รับการเพาะปลูกเป็นอย่างดี ต้องรดด้วยน้ำสามอย่าง คือน้ำหอม น้ำนม และน้ำธรรมดา ด้วยเหตุนี้เอง ข้าวที่เขารับประทานนั้นจึงมีเม็ดโตงาม มีสีขาวเหมือนกับดอกมะลิ และเมื่อเก็บเกี่ยวข้าวนั้นแล้ว ก็ได้นำข้าวสาลีเหล่านี้ไปอบด้วยเครื่องหอม เป็นเวลานานถึงสามปี จึงค่อยนำมาหุงเป็นข้าวสวยให้โสนะได้รับประทาน โสนะยังมีลักษณะที่พิเศษอีกประการหนึ่งคือ ที่ฝ่ามือฝ่าเท้าของเขาจะมีสีแดงงาม คล้ายกับดอกชบาแดง ที่พื้นเท้าทั้งสองข้างก็มีโลมชาติหรือขนอ่อนๆ เหมือนกับปุยสำลีเกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยเหตุนี้เอง เวลาที่โสนะโกลิวิสะจะเดินไปไหนมาไหน คุณพ่อคุณแม่จึงต้องปูพรมให้กับเขาได้เดินไป เพราะเขาไม่อาจจะเดินไปบนพื้นดินธรรมดาทั่วไปได้ เพราะจะทำให้ฝ่าเท้าของเขานั้นแตก นอกจากนี้โสนะยังเป็นผู้มีความสามารถในการดีดพิณสามสายอีกด้วย ขณะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ประทับอยู่ที่เมืองราชคฤห์ ครั้งนั้นเอง พระเจ้าพิมพิสาร พระราชาผู้ปกครองเมืองราชคฤห์ ก็ได้รับสั่งให้พระสกนิกรของพระองค์ในแคว้นอังคะมาประชุมกันที่บริเวณลานพระราชวัง เพื่อรับฟังพระราโชบาย และในการมาครั้งนี้เอง พระเจ้าพิมพิสารก็ได้รับสั่งให้อุสภเศรษฐีพาโสนะโกลิวิสะบุตรชายมาเข้าเฝ้าด้วย เพื่อที่พระองค์จะได้ทอดพระเนตรฝ่าเท้าที่มีขนสีงามเหมือนกับแก้วมณีตามข่าวลือ อุสภเศรษฐีผู้เป็นพ่อก็ได้อบรมโสนะผู้เป็นบุตรชายของตนให้ทราบถึงมารยาทในการเข้าเฝ้า เช่น ห้ามให้โสนะเหยียดเท้าไปทางที่ประทับ ซึ่งเป็นการไม่สมควร แต่ให้นั่งขัดสมาธิช้อนเท้าทั้งสองไว้บนตัก หงายฝ่าเท้าขึ้น เพื่อให้พระราชาได้ทอดพระเนตรได้ชัดเจน โสนะโกลิวิสะเมื่อเข้าเฝ้าแล้วก็ได้ปฏิบัติตามคำที่คุณพ่อได้สั่งสอนไว้ทุกประการ พระเจ้าพิมพิสารเมื่อทอดพระเนตรเห็นแล้วก็ได้ประทานโอวาทและชี้แจงพระราโชบายเกี่ยวกับกิจการบ้านเมืองให้พระสกนิกรได้ทราบ และทรงนำพระสกนิกรทั้งหมดพร้อมทั้งโสนะโกลิวิสะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมคืออนุปุพพิกถา คือการเทศสอนเรื่องอานิสงส์ของการให้ทาน การรักษาศีล การไปเกิดในสวรรค์ และโทษของการครองเรือนให้พระสกนิกรได้ฟัง นอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังได้ตรัสอริยสัจสี่ จนกระทั่งทุกคนได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน และแสดงตนเป็นอุบาสกอุบาสิกา ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตอีกด้วย ส่วนโสนะโกลิวิสะนั้น เมื่อฟังธรรมแล้วก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างมาก เขาได้พิจารณาเห็นว่าการอยู่ครองเรือนนั้นไม่มีความสุขเลย ยากต่อการประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป โสนะจึงคิดอยากจะออกบวช แม้ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ตาม ในที่สุดจึงได้ไปกราบทูลขออุปสมบทกับพระพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงประทานการอุปสมบทให้ตามความประสงค์ เมื่อโสนะโกลิวิสะได้บวชแล้ว ท่านกลายเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่มีความเพียรมาก ท่านได้ไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าช้า ที่มีชื่อว่าศรีตะวัน ในเขตเมืองราชคฤห์ ท่านเป็นพระที่มีความเพียรอย่างแรงกล้า เดินจงกรมอย่างหนัก จนฝ่าเท้าทั้งสองข้างนั้นแตก เลือดไหล เมื่อท่านเดินด้วยเท้าไม่ได้ ท่านจึงใช้วิธีคลานด้วยเข่าและฝ่ามือทั้งสอง จนกระทั่งเข่าและฝ่ามือทั้งสองนั้นก็แตกอีก มีเลือดไหลเปรอะเปื้อน ราวกับโรงฆ่าสัตว์ แม้กระนั้น ท่านก็ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลแต่อย่างใด ท่านจึงเกิดความท้อแท้น้อยใจว่า บรรดาพระสาวกของพระพุทธเจ้านั้น เราก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่บำเพ็ญเพียรอย่างหนักทีเดียว มิได้ย่อหย่อนกว่าผู้อื่นเลย แต่เหตุไฉนหน้าเราจึงมิได้บรรลุธรรมสักที เอาละ เราควรจะลาสิกขาออกไปครองเรือน ทำบุญสร้างกุศลตามสมควรแก่คนธรรมดาทั่วไป น่าจะดี ขณะนั้นเอง พระพุทธเจ้าทรงทราบความคิดของท่านด้วยญาณทัศนะ พระพุทธองค์จึงเสด็จมาตรัสสอนให้โสนะบำเพ็ญเพียรแต่พอปานกลาง อย่าให้ตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไป ทั้งนี้ทรงยกเอาพิณสามสายที่พระโสนะมีความชำนาญในการดีดพิณอยู่ก่อนแล้ว ขึ้นมาแสดงเปรียบเทียบให้เห็นว่า พิณที่สายตึงเกินไป เมื่อดีดแล้วสายก็จะขาดได้ ส่วนพิณที่สายหย่อนเกินไป เมื่อดีดแล้วเสียงก็จะไม่ไพเราะ ต้องสายพิณที่ตึงพอปานกลาง จึงจะไม่ขาดและมีเสียงที่ไพเราะ พระโสณโกฬิวิสะได้ปฏิบัติตามพระดำรัสที่ทรงแนะไว้ ไม่ตึงเกินไป หรือไม่หย่อนเกินไป ไม่นานนัก ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์กลายเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา ณ ป่าสีตะวันนั่นเอง พระโสณโกฬิวิสะทำความเพียรจนฝ่าเท้า เข่า และฝ่ามือแตก เลือดไหล ได้รับทุกขเวทนาอย่างหนัก ด้วยเหตุนี้เอง พระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องท่าน ให้ท่านได้กลายเป็นเอตทัคคะ คือเป็นพระภิกษุผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้ปรารภความเพียร เพื่อนๆคะ เมื่อเราได้ฟังเรื่องราวประวัติชีวิตของพระโสนะแล้ว ก็น่าทึ่งค่ะ ว่าจากลูกเศรษฐีสะดวกสบายในทุกอย่าง แต่เมื่อได้มาพบกับพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมจากพระองค์ท่าน เขาก็เกิดความเลื่อมใส ถึงกับยอมทิ้งความร่ำรวยความสะดวกสบาย มามีชีวิตแบบนักบวช นั่นก็เป็นเพราะท่านมองเห็นว่าชีวิตนักบวชนั้นเป็นชีวิตที่สุขสงบ มีชีวิตที่ประเสริฐยิ่งกว่าชีวิตอื่นๆ และเมื่อท่านทำความเพียรก็ทำอย่างไม่ลดละ มุ่งทำจนถึงที่สุด แต่เพราะมีความเพียรมากเกินไปจนเครียด จึงเกิดเป็นความทุกข์ ต่อมาเมื่อท่านหันมาทำความเพียรอย่างพอดี เดินตามทางสายกลาง ในที่สุดจึงได้สมหวังดังใจ แม้เราก็เช่นกันนะคะ การงาน การเรียน ต้องภาคเพียรพยายามจึงจะสำเร็จได้ แต่หากเราทุ่มเทมากเกินกำลัง เพียรแบบไม่ฉลาด อ่านหนังสือหามรุ่งหามค่ำ ไม่ยอมหลับยอมนอน ก็อาจจะกลายเป็นความเครียด เกิดความทุกข์ ย้อนกลับมาทำร้ายเราก็ได้ ดังนั้นเมื่อมีความเพียรแล้ว ก็ขอให้ภาคเพียรอย่างฉลาดนะคะ เพียรแบบพอดี ไม่น้อยไป ไม่มากไป ในที่สุดแล้ว เราก็ย่อมประสบกับความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ
สรุปเรื่องพระโสณโกฬิวิสะ พระโสณโกฬิวิสะ เป็นชาวเมืองจำปา แคว้นอังคะ เมื่ออุปสมบทแล้ว ท่านตั้งใจศึกษาพระธรรมด้วยความเพียร ท่านเดินจงกรมอย่างหนัก จนมือแตก เท้าแตก แต่ก็ไม่บรรลุธรรม จึงเกิดความท้อแท้ พระพุทธเจ้าประทานโอวาทด้วยข้ออุปมาเรื่องพิณสามสาย เมื่อพระโสณโกฬิวิสะนำทางสายกลางไปปฏิบัติ จึงบรรลุอรหันต์ คุณธรรมที่ได้จากการศึกษาประวัติของพระโสณโกฬิวิสะ หนึ่ง ความเพียร คนที่มีความเพียรเป็นหลัก แม้พบกับปัญหาอุปสรรคมากเพียงใด ก็ไม่ท้อถอย ย่อมประสบความสำเร็จในชีวิต สอง ความพอดี การกระทำทุกอย่าง ควรยึดหลักมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง คือความพอดี ไม่มากหรือน้อยเกินไป